ครับบ้านนะครับตัวเก่ามี2หลังนะครับ หลังนี้จะไม่ค่อยสวย แปลงหลังจะสวยหน่อยครับ พอจะรีโนเวทได้นะครับ บนเนื้อที่1ไร่นะครับ บรรยากาศดีมากครับ ด้านหน้านะครับ ในโทรศัพท์อาจจะไม่ชัดนะครับถ้ามาดูอยู่จริงนะครับ จะเห็นว่าเป็นภูเขาชัดเลยครับ สวยครับ หน้าบ้านครับทิศใต้พอดีนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ค้าขายได้ครับตรงนี้ หน้าบ้านลมดีมากครับนะครับ เพื่อนบ้านเยอะครับ เปิดราคาขายอยู่ที่ 490,000 บาทครับเนี่ยที่ยาวไปด้านหลังนะครับ นะครับ ยาวไปด้านหลังนะครับ บ้านหลังมีอีกหลังนะครับ